สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรอีกแล้วป้าลุง มี FC เพิ่นว่าอยากให้น้องอรมารีวิวห้องน้ำน้องเยื่ยมป้าลุงเอ้ย ห้องน้ำเพิ่นกะทันละแล้วป้าลุง ยังทันละใส่ปลั๊กกระตูป้าลุงเอ้ย ทางในกะสิเป็นโถส้วมป้าลุง อยู่ข้างซ้ายว่าซั่น กะมีแต่เอาถังน้ำมาใส่เนาะป้าลุง อาบน้ำบาดนี้ ยังแต่ปลั๊กกระตูป้าลุงบาดนี้ ปลั๊กกระตูนี่ทันละแล้ว ทันละได้ใช้งานดอกป้าลุงเอ้ย ทันละแล้วคัก ตัวนี้นี่แล้วแล้วป้าลุง มีแต่สิขุดดินถมบาดนี้ แล้วกะแล้ว ขุดดินถมแล้วกะแล้วป้าลุงเอ้ย เฮ็ดกายออกมาหน่อยหนึ่งป้าลุง เฮ็ดบ่อนตากผ้าไว้ตากผ้า ไผที่ FC ว่าอยากให้น้องอรมารีวิวห้องน้ำป้าลุงเอ้ย มีแต่เฮาสิขุดดินถมบาดนี้ป้าลุงเอ้ย สิกะว่าแล้วเวียกพุ้นแหละป้าลุง แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพุ้นแหละ จั่งสิได้พร้อมใช้งานบาดนี้ ดินกะแข็งป้าลุงเอ้ย ติดกันเบิดเลย มันแห้งเบิดเลย ขุดกะยากแน่ป้าลุง ขุดดินถมแล้วกะเฮ็ดปลั๊กกระตูแล้วกะสูบน้ำใส่ถังหิ้วเข้ามาป้าลุง หิ้วเข้ามาไว้อยู่ใน แล้วกะเป็นอันที่เสร็จสิ้น กล้องก็สิมืดๆ แน่ ยังแต่ปลั๊กกระตูป้าลุง คันสิเฮ็ดอ่างน้ำนี่คือสิบ่ได้ดอกป้าลุงเอ้ย เนื่องจากว่ามันแคบเนาะ แคบแฮงป้าลุง กะบ่แคบปานใดล่ะป้าลุง มีแต่เฮาสิเอาถังน้ำสูบน้ำมาใส่เนาะ แล้วก็พร้อมใช้งาน เสร็จสิ้นป้าลุง มีแต่เอาฝาห้องน้ำมาใส่ แล้วก็พร้อมใช้งานไปเลย ก็พอดีใส่ป้าลุงเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาเนาะ ทางหลังนี่สิเพิ่นขนข้าวป้าลุงเอ้ย ขนข้าวลงแต่ รีวิวให้เบิ่งเด้อป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ตัวแสบก็มาป้าลุงพู้น มี สบายดีป้าลุงเร็วๆ ไปไว
สบายดีป้าลุงเลย
มี มี
สบายดี
สบายดีป้าลุงไว้ หายากป้าลุงเอ้ย เพิ่นสิสบายดีบ่คลิป สุดยอดมีน้อย ลุงก็ดู แม่น เจ้าว่าบ่เบิดสิไปจักเที่ยวเดียวกะ ป้า พู้น ฟังเข้าใจอยู่บ่ป้าลุง ไปชับเบิดแบตได้มาวะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดคนซอยลุงคือเก่าป้าลุงเอ้ย ขออนุญาตถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งซะก่อนเนาะป้าลุง บ่าวหล่อเพิ่นกำลังลงมาป้าลุงเอ้ย นา 7 ไฮ่ป้าลุงเอ้ย โหลดเดียวกันแล้ว มื้อนี้น้องออนมีโอกาสมาซอยเพิ่น เพิ่นก็เลยมาซอยป้าลุงเอ้ย ถามว่าน้องออนเกี่ยวข้าวบ่ เกี่ยวคือเก่าป้าลุง แต่ว่าน้องออนเสียสละมาเนาะป้าลุง กะสองยายเกี่ยวถ่าอยู่เฮือนคือเก่าป้าลุงเอ้ย เฮาก็มาซอยน้องเยี่ยมมื้อนี้ ตอนเพิ่นเกี่ยวเฮาก็บ่ได้มาซ้ำป้าลุงเอ้ย เกี่ยวข้าวตัวเอง มื้อนี้เสียสละมาซอยเพิ่น บ่าวมอด เพิ่นพากันลงมา <laughs> มัดใหญ่เนาะ โอ้ น้องมิดคาเฮียนมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย ก็เลยบ่ได้มาซอย คันว่าตอนแลงเลิกเฮียนสิมา แต่เฮามาแก่ก่อนเพิ่นป้าลุงเอ้ย อ๋อ ตัวแสบก็อยู่เทิงรถไถ ผู้บ่ยอมลงป้าลุงเอ้ย เอาลงก็ไห้ มัดข้าวก็จะเป็นมัดใหญ่ <laughs> หงายเงิบแล้วบ่ นา 7 ไฮ่ป้าลุงเอ้ย รถหนึ่งก็แล้วลุงว่ะ ทางลุ่มก็ยังอยู่ป้าลุงเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันได้สุกคักป้าลุงเอ้ย ถ้าละพอเกี่ยวพุ้นน่ะ แม่นเบิดป้าลุง ก็ยังบ่หลาย ว่ายังบ่หลายปานใด เพิ่นก็มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้ เพิ่นจ้างเกี่ยวข้าวป้าลุงเอ้ย ไปดูได้ที่คลิปลุง ที่ช่องลุงบอยค่ะ โอ้ ตกเด้อ ตกเด้อ โอ้
โอ้ย
เอา เอา เอา
ผมแสบอีหลี
สุดยอด <laughs> เออ ไปโลด <laughs> ตัวแสบ ฟองดองดอง รถเดียวก็แล้วป้าลุงเอ้ย อยู่เทิงนี่มีอยู่จักไฮ่วะ สอง สาม สี่ ห้าไฮ่ สี่ห้าไฮ่เลยป้าลุงเอ้ย มัดข้าวเพิ่นก็มีแต่มัดใหญ่ๆ ป้าลุงเอ้ย มัดข้าวแล้ว ก็ข้าวก็บ่งามปานใดป้าลุงเอ้ย ก็เลยมัดข้าวก็สิห่างๆ กันแน่ แม่นเบิดป้าลุงเอ้ย ไฮ่สุดท้ายแล้วป้าลุงบัดนี้ <laughs> ย้านบ่ทันโหลด
อย่าขึ้นพ่อมันสิตก
ย่าน ย่าน บ่ว่าสินั่งอยู่เลยนะ
เอาดิฮะ ขอบใจแท้
เอาคนได้แต่เทื่อละสองมัด หิ้วหลายบ่ได้ มันหนัก เบิ่งป้าลุง ผู้ เบิ่งในข้าวสิทับหัว เอ้า เอาหมากสีดานำเอื้อยนี่อะ เอาเลย นี่ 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 นี่
บ่เอา
บ่เอา
บ่เอา หยุดไป หยุดไป ไปได้ รถสิทับหัว
บูคงไม่นะเจ้าเจียว เอา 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 เป็นตาย้านดีป้าลุงเอ้ย เอา เอา ขยับซ้ายขยับขวา
โอ้ย เสียว เสียวเลย
แล้ว แล้วป้าลุง บาดนี้ ถ้าแต่คนลงแล้วก็แล้วป้าลุงเอ้ย รถเดียวก็แล้วบาดนี้ป้าลุง โอ้ ถอยหลังบาดนี้ป้าลุง พู้นแหละบ่อนกองเฮาก็คือสิอยู่พี้แหละป้าลุง โอ้ กองเฟืองเพิ่นปั่นแล้วป้าลุงเอ้ย นี่กะ เพิ่นสิถอยรถมาเอาลงพี้เด้อป้าลุงเอ้ย